ก่อนเอาจะใครอีกวะ
สวัสดีครับ วันนี้ชีวิตคนบ้านนอก
เสี่ยงเนี่ยนะพร้อมไปไหน
กับทีมงาน
เมียนาย
เราพูดเนาะ
จะโละเปิดหัวมาวันนี้
จะได้เนี่ยแปลงอ่ะขายล่ำ
นะครับ
ไปกันผูกเข้าแล้วสัญญาแล้วเข้าเลย
จัดเต็มเลยนะครับ
ให้เข้าเดินต่อเลย
โอ้โหเมนู
มันต่อเดินไปผมเลย
ห่างหายกันไปหนึ่งวันนะครับก็ขอสุมาอภัยด้วย
มันจะไปผูก ประเมินราคามาเลยมันออกเลยผูกเริ่มเข้าเนี่ยมันสูงอยู่เลย
เพราะว่าช่วงวันสองวันก่อนฝนมันตก
ใครบ่วงรุนนะเก็บมาเนี่ย
โอ้นี่นะครับเขาจะซาจีนนะครับเนื้อนี่เป็นจีนควายครับ
ก็ปีแมมมัก
สดๆเลยนะครับ ฮะ
แม่เลี้ยง
ได้ไหมล่ะ
คนตาเชียงใหม่มักก็ซาจี
ซาจีนนะ
บหลายเจอพม่าบะท่าวะ
สาวเชียงใหม่
ได้ได้
สาวเชียงใหม่ปู่เชียงรายสาว
นี่ไหมสาวเชียงใหม่
ได้ได้
เชียงใหม่มักขนาดวะครับ
อีกอ่ะ
สาวเชียงใหม่มักขนาดซาจี สาวบ้านสารปีมักขนาดครับ
อันนี้หล่น
อันนี้กะ
นี่นะครับ เราจะมี
มาเรา
จุดไก่แก่มาหล่อ
น้ำพริก แนะนำนะครับ
แต่โดนสองสามคำก็ไปเอา
เปิดฟังลุงเด่นมา
อันไหนไป
สู้ไปได้นะ
เฮ้อ เราจะบอกกับกำนะครับพริกลาบ
หนุ่มอยู่เนาะ
ตัวไหน จะใคร
เกียร์มาไหน
ใส่
เนี่ย
เอา
ใส่เอามาแล้ว
เอกเอา
เด็ดๆเลยสูตรนี้นะ
มาใส่ปุ่นอย่างซ่ามะเขืออย่าง
มาสดหน่อยนะ
กำลังนัวๆกัน
เดี๋ยวนั่นเนาะ
ใช้ผู้ประจำเว็บด้วยกันเนาะ แหมเยี่ยกันพอก่อนเนี่ย
เดี๋ยวผมไปใส่เพชร
ปู่เชียงรายกำลังเตรียมเครื่องนะครับเครื่องซาจีนก็ไม่อย่างนัก กินกันประจำ
ระหว่างสักวันช่วงนี้ งานหลาย
ว่างการเนาะ
โอ้นี่เป็นว่าเป็นเพี้ยหัวดีนะครับ
อันย่อมันมากระเพี้ยหูดีนะ
เนี่ยมาใส่บนนั้นนะ
ใหญ่เลยล่ะไก่เนี่ย
ช่วงนี้
มาคนนี้เนี่ย
ห่อนไหนโอ้ใส่เบียร์เนี่ยไปโอ้โจงขึ้นมาไอ้เนอะ
เพิ่มเป็นบ้ามา3 โลงั้นนี่
จีแล้วโจง ขึ้นมาเฮีย
ปั่นนมมาแล้วว่ะ ฮะ
เนาะ
มันบะเขียวมาแล้วว่ะ
ผมโอ้ผมบอกกลัวดีมีเป็นแก่น
มาผม
อ่า
จีเพี้ยหัวดีแต่เพี้ยหา
อ่ะเพี้ยมันต้องเพี้ยเขียวนี่เพี้ยอย่างมูนี่
แล้วใส่ในมักไปเลยจิ้นหมูไปอะใส่ไปน่ะ
งอนี่หาจะกินนมนี่
นี่
เอออันนี้มันเจอแล้วเนี่ย
ไม่เอาเป็นดี
เพี้ยแล้วเนี่ย
ฮะ
ดีค่ะดีค่ะ
มันคืออย่างนั้น
ใส่
แล้วเหลือเมื่อไหร่
คนขายบ่หูเรื่องละนี่เอาปุกนี้ดีกว่าครับในน้อง
ฮะ
เส้อ่อนไส้หวาน
ที่สุด
แล้วกับผู้ให้ทำสัญญาตัวเขาเข้าได้เลยมันคือเข้าได้เลย
เข้าไปพอเหรอเงี้ยเลย
มาโคมกันนะ
เดินต่อน้ำสองห้องแล้วกับ อยู่มีกั้นฟ้าชุนนะ
นั่นแล้ว
ฮะ เพียอยู่
ปิดกันฟ้าแล้วทำประตูเข้าเลยต่อโถเยี่ยว
เป็นเพีย ที่มันอ่อนอ่อนจนขาวอุปก อ่อนยังน้ำนมด่ะ
แต่เพี้ยหูดีแท้ไม่จะไปมันยัง
อ้อมสามโถเยี่ยว
เดี๋ยวเอาดีผสมเลยตา
ผสมกัน
ครับอ๋อนี่เอาดีเป็นปุกนะครับ
ลูกกี่โมงเข้าไปเสียมันบะเขียวเนาะ
ผสมเลย
นี่หาจะ
เข้าเจ้า
อ่อนอยู่ไหนวะเนี่ยนะเข้าไปพอเนี่ยยังจะได้
เนาะ
โดนไก่โดนขอนกัด
โอ้
โอ้
โอ้ชัดใจเสียง
โอ้โหหัว
ไม่ยัน
ผมยิงของมัน
ดี
โอเค
นกแมวเนี่ยมันหมอ
อ้าว
ยังไปเอาไก่เนี่ยนะ
จิ้มตับสดๆขนาดห่อในน้ำเดือนนี่นะ
ฮะ
พี่ครับดี
พริกลาบมาใส่นะ พริกลาบเชียงใหม่ของปีที่ประสงมาเฮือแฟนคลับมาส่งมาเฮือ
ผมละ ทุกอย่างครับจุ
เจอดีเขาคือเรียบร้อยเลยเนาะ
อ้าวนะครับเนื้อกระซอยละเครื่องในนะครับเป็นตาเครื่องในของผมนี่ สุดยอด
ก็มีกับฮันเนาะ
จีนควายนะครับนี่แดงดีขนาด โอ้ยแมงวันกันนักครับ
เดี๋ยวว่า ไม่กลับไปไหนแล้ววะ
ครับมาแล้วต้องจัดนักนะครับได้ป้ากัน1
เดี๋ยวได้
วันเต็มๆ
ส่งไปกินยาแล้วนี่
โอ้นะครับ
ตอนนี้เป็นสะเบิ้งสะจึง
โอ้นี่นะครับน้ำพริกลาบขอบคุณแฟนครับนะครับกดฝากลุงเด่นมา
เหมาะแต่นี่น้ำพริกนี่
ฝากลูก จากเชียงใหม่นะครับ
หอมบะเควนขนาด
เดี๋ยวพอจื่อเหมือนกันนะครับ นี่นะครับทีมงานเมียหน่ายทุกคนขอขอบคุณ ฝากให้ชีวิต คนบ้านนอกค่ะน้ำพริกลาบเชียงใหม่นะครับกับพวงกุญแจ
เหมาะขนาดเลยนี่
บ้านถวายนะครับ นี่บนลูกหางดงน่าจะหางดงนะครับ ดูทุกวันเป็นกำลังใจให้นะจ้า คุณหนูนานะครับขอบคุณจะนักครับ เดี๋ยวเขาจะซาละเนาะจับพอดีเนี่ยเปิดวันหัววันแรกกับซาจี้เลย ลองน้ำพริกของอันนะครับคุณหนูนาเป็นครับนะครับส่งมาให้
ตาอยู่ไหนไหนไหน
เดี๋ยวให้ตาเสิร์ช จัดการนะครับ
เฮ็ดหายลำเดียว
นะครับสองเมนูแนะนำปิ้งได้ละกันนี่กับอัน
ไฟบัดติดแต่มันเดียว
ผัดเผ็ดปลาไหล นี่อยู่ช่อง FC นะครับ
เออไอ้พืชแล้วไอ้ไปใส่จีแล้วกินไปลิ้นแล้ว
ขอบคุณนะครับแฟนครับน้ำพริกให้จะจิ้มพอ
จีได้ ไทยอยู่ไหม
บัดให้บัดให้
เข้ม
จะเสิร์ชเป็นแนะนำว่านี่เป็นเลือดควายเป็นก้อน
ถ้ากินลาบมันแควนกันเนาะมันจะลาบเป็นเนื้อ
เอาใบตะไคร้
มันข้า
ซอยใส่ตัวนี่พี่
คั่น
ขั้นมันแล้ว
มันเละเลยเนาะ
มันเละ
จะได้นะครับเอาใส่รถมาเนี่ยหัวหน่อยโซ่โซ่ได้หมูเอี้ย
สุดทางอ่ะคนได้เข้ามาเลือดอย่างนี้
นั่นเนาะ ของเต็มซ่ารถอ่ะเจ้าวะซื้อมา <laughs> ของหนักเราไป
จริงเลือดจะนักกันนี่
หนักอยู่แต่ว่าน่าจะเอาใส่ถุงหำยางฮื้อเนาะ
พอไหม
นะครับเอาไปซื้อจากอัน
กับใส่สูงเซี่ยวเลย
ควายใส่ถุงอีหมดควายใส่ถุง
ใส่ถุงของมนใส่ถุงแซวของก้า
ถุงหิ้วอีหมด กินควายนะ
จากอันโฮงค่ามานะครับสดๆเลยเทศบาลบ้านเราครับ
เครื่องนะใครจะตายไอ้หม้อ
คนจริงหายเนาะข้ามให้เนาะ
อยู่ไหนครับ
ครับ ถ้าซื้อเราจะบอกขมแต่นะครับใส่แหมน้อยก่อน น้ำพริกลาบสูตรน้ำพริกลาบมีอยู่นะครับแต่ว่าเขาไม่ได้ทำให้ดู มาใส่รวมกับเพี้ย
เอาในถุงใส่เลย
ที่ไหนได้นัก น้ำปูนกับเชียงใหม่
บ่
โอ้
ก็น้ำปันเสือน นั่นน่ะ นั่นหัวมันได้รั่ว
อ้าว สูตรตะเสิร์ตนะครับ ปรุงพริกก่อน เสียวพริกลาบเชียงใหม่
สองปาก
เอา
เราลองเอาเพชรนะจ๊ะ
เสียครับ
เพชร
เนาะ
เผ็ดละมัน
เผ็ดลำเนาะ ไหนจะลูกโดดด้วยนั่นก็มีนะ
กินยาก
ลูกโดดมาใส่แต่การลูกโดดมีกับในพูดแล้วเรามาใส่อย่างไรมั้ง
มีเครื่องหลายอย่าง
กลับกะกลับกะเอาไปเอาซอยไปฮะนะไปบหันก็แล้วแต่กะ
กับแป้ง พูดเนี่ย เนี่ย ใส่น้ำปลาแล้ว
เนี่ย
ลูกโดด ให้กินกันไปจะตักกินด้วยกันแล้วแต่มันแข็งจัดไง
เอาขมๆเนาะ เอาเผ็ดๆขมๆเอาจนกินมาได้เลย
ครับพริกเกลือป่น
กูไม่เกีย
เกลือหมดกะนะ
ปุ่นก็มีอยู่
ไม่ใช่อย่างกินครับแรงนี้
โทษ ใส่นักน้ำนักตาเฮ้ย
พักตัว สักเพชรปลาไหลที่มากินนะเนาะ
ปลาไหล
นี่นะครับเนาะ
เขาก็มากิน
โอ้นี่เพียสมดีนะครับ
ปลาไหลจะสักเพชรเนี่ย เดี๋ยวกันได้
ว้า โอ้ราศีสมัคร
ใส่เรื่องมันเนาะเนี่ย จะหาเรื่องจะหาเรื่องเลยเนาะรอหาเรื่องมันเนาะ ไก่
นี่เป็นเลือดนะครับ
ไก่แป๊บๆนี่ถึงวันนี้
จะได้เลือดมันหายไปจากนัก
ถึงวันนี้ ไปเดี๋ยว เอามาว่าถ้าเขาฟังผมแป๊บๆไปก่อนนี่กับมาแล้วแป๊บๆนะ
นี่ไปจับ จับ
ตกเกิด
ขอฟันแล้วไปจับ
จะยากกันเนาะ จะยากนี่
ฮัดมาได้เองหรอผม
เนื้อควายเนี่ย มันจะแดงกว่าเนื้อวัว
มันเนื้อสดครับ
ตับดิบหมดนี่ข้างใน
ครับ
ว่ามันจะ
ดิบหมดเลย ดิบทุกอย่าง
ดิบทุกอย่างไม่มีการลวกสะดุ้ง
หมดเลยครับหมดเลยผม
ลูกผู้ชาย
ตัวนี้เป็น
ตั้งแต่เปิด
แต่ช่วงนี้อยู่ได้หันแล้วว่าเออ
ไส้ลายมังกร
ไว้ใจว่าได้ผมเนี่ย
โอ้ใครว่าอย่างมัน
ถ้าบาเซลบาเคียวกูเขาได้
เออ
ยังสักสักวางเขาได้เขาบาเคียวเนาะ บอกว่ายังเสื้อสักวางมาดีได้ เดี๋ยววันเปิดร้านก็พอ
หอมเนาะ
เดี๋ยววันเปิดร้านก็พอเอาจะปลามาก็พอ
เหมาะเหมาะเหมาะ แค่น้ำพริกลาบส่งลูกเชียงใหม่มาก็สุดยอดแล้วครับกินโชยออกมาเลย
ทะลุหน้าจอเลยครับ
ครับ
เอาทะลุจอเนาะเชียงใหม่รับได้เนาะ
ลูกจอ
เชียงใหม่นี่มักบักแหวน
หอมเครื่องเทศนะครับแฟน เอาละครับ
หนึ่ง
ฮัลโหล
หอมแดงซอย
ฮัลโหล
สี่
จะไคร้ครับ
ตะไคร้ซอย
อืม
ต้นหอมผักชีได้ใส่ที่หลัง
คนมาเข้ากันครับ
ครับ
บอกอู้ก็ไข่กับฟันยิ่งรอพี่อู้มา
ซาสดๆเนี่ยผู้จัดการเนาะ
จ้ะการเทศนะ
ทันเห็น
มักแต่
อร่อย
วันกินข้าวกล่องแล้วรอฝนนะเพราะฝนตก
ร้อนอยู่แล้ว
ผมก็จะนอนเนี่ยผมครับ
ผมว่าต้องออนเกลือแน่นอนนี่
เออ
อู้เดี๋ยวเพราะผมมีสัญญาเนาะสัญญาเจ้าอะ
เนาะ
น้องๆก็ดีลูกหลานก็ดีอยู่ต่างประเทศนะครับเนาะมาหันอันนี้เนาะโอ้เนาะ
สัญญา
คิดถึงหาบ้านเฮาเนาะ
ลายปุ๊ออกปุ๊ออกกันเนาะ
เออ นายพวก
สัญญาเจ้า
เนี่ย
วิธีการกินนะครับคนเหนือคนอีสานคล้ายๆกัน
จะนอนนี่ก่อนนะนี่นะ
<laughs> ซาจิ้นก้อยจิ้น
นอนบ้านตาเนี่ย
จุจิ้นนะครับ
ถ้านอนคอวิดีโอเนี่ยมันนอนบ้านตาเนี่ยครับ
เดี๋ยวก็แป๊บนึง จิ้มก่อน
เออเอาจิ้มพอก่อน
ถ้าป้อมใส่กะ
เดี๋ยวยัง
จากเกลือ
มาจากนี่
นะ
จาก
อ๋อผมอาจจะใส่น้ำพริกมาแล้วตรงนี้
ถ้าเป็นลาบซ่าตาครับตาเนี่ย
อืม
ถ้าเขา
ว่ากัน
ลาบซ่า
พอดี
ครับ
ตาเจอ
พอดีแหละ
บอกคมบอกคมบอกนักบอกเบา
หวานไอ้ใต้ก่อน ใต้ร้าน อะไรนะ
มีก้นหน่อยนะครับเนาะ
ครับ
คนเข้ากันเดี๋ยวก่อน
ทำลายชีวิตคนบ้านนอก
กับข้าวอุ่นๆเนาะ
ใส่จานใส่จาน
ลายปุ๊นัวยวมนี่ <laughs>
เดี๋ยวเอากะทิเข้ามาหรอกว่าจะจานหรอน่า
เนาะ น้ำลายปุ๊หมดอะ เอกเข้าใจเอาเข้ามาเร็วๆเออเดี๋ยวเตรียมพักก่อนก่อนเลยเตรียมพักน้อง
คนไทยอยากเข้ากันนะ อืม โอเค
โอ้เนี่ยครับสุดยอดครับ
เนี่ย
เอาอันนี้ปู่เชียงรายกินได้อยู่
กินได้อยู่ครับ
อาจิน
ซาจีกินได้อยู่อย่างอื่นกินมาได้
มากแป้งน้องกินซาจีนได้ยังไงวะ
เอ๊ะกินอย่างก็ได้กันให้นะ
เนี่ย องค์ลงควายนอนมันว่า <laughs> กับข้าวนะ
โอ้ยเดี๋ยว
เออครับ ของดิบของขาวต้องคาดเจือให้น้อย เอกมาเลย มันต้องอยู่ไกลโอ้โหมัก <laughs> มันต้องเล็ง
ได้แล้วเอาผมปูมาปูนี่เราเดี๋ยวเนาะ
ผมได้ใจถึงผมหนุ่มเพชรครับ
เนาะ
เหมาะครับ
โอ้โห
สด กล้าแมลงนี่เหมาะนะครับ
แม่นๆจิ้นสด
ครับ
เอาก่อนเลยมาน้อง
ผมปลูกเขาขึ้นนั่นเองบอกครับ
อยู่กันจิ้มเนี่ยพัก
บอกแก
ปูหล่นไปเด็ดอันนั่นมาหน่อยละอย่างวะ แขว้งโอ้ยแขว้งแขว้ง
แขว้ง
ไกลกัน
แขว้ง
มีของเก่าอยู่ฮะนะจะออกเอาหุ้นเลยกันเดี๋ยวจะออกมา
เหมือนป้ากันเตือก็ต้องกินนะกินแบบเด็ด
อยู่ในห้องกัน
เอามา
แต่หน้าบ้านมันออกคนเดียวอยู่ อันเก่ามันเนาะ
ไอ้เก่าเก่าเนาะ
เก่าเก่ากะ
ผมจำลำนี่
ๆแต่
ยอด
อ๋อ
ตามด้วย
กับข้าวอุ่นๆไหน
อันนี้นี่หม้อนี่ บึ้ดดาวแบบ
นั้น เขือ
เขียแจ๊
เออ เอาไอ้อุ่นมันเหมือนป้ากันเตือแฟนครับ
ได้นะ มาเขียแจ๊ใส่ได้มั้ยนี่
อืม
ใส่บ่ได้เนาะ
บึ้ดเลี้ยงงานมาว่ะ
เจมีอย่าง
ให้เอาพริกด้วยกี่มันโดนใส่แก้มนี่
อืม
มากพี่เลย
มันผิดหวังเนาะ
ผ่าน
โอ้มือตาเสือ
สุดยอด
เอาก่อนแค่ฮะ
ล้ำเลยเจ้าซื้อเตา
ได้ อืม ซื้อไหนมา
นี่กะ ไอ้นี่กะ
ว่าละบูอ่ะปุ่นกะอำได้ละ
ไอ้เมาเนี่ย
นี่เสียชื่อเพื่อน ของกินล้ำที่คนมาก
งามแต่
นี่มัดข้าวตอง
ข้าวตองนี่ต้านมะเร็งนะครับ
โอ้โหนี่สุดยอด
อย่างดีเลย
คนละอย่าง คนละอย่างกับเจ้าเลย
เจ้ามันจางเพี้ย
นั่นแหละ สำเนียงเชียงใหม่ออกเลย กินน้ำพริกลาบเชียงใหม่กำเดียวผมได้จางเพี้ย
เชียงใหม่แบบนี้
นี่ครับ
เนาะ
70 บาทต่อเดือนนี่
ไหน โอ้นี่เครื่องเคียงมันครับ ผัก โอ้ ยอดยอดครับเดี๋ยวขอจิ้มกำแต่อันชาจีนเนี่ยผมมักตัวใดอัน
เข้าเนี่ย คนไหน
เอานะครับ
ไม่ดับเข้าเอง
รับประทาน
ของข้าว ขนาดเจ็บปากก็ยังหอม
ของดิบของแดงของดิบของแดงต้องฆ่าเชื้อก่อน
เข้าอย่างมั้ยเด็กเฮ้ยเด็กกินเข้าอย่าง
ยึดคนมันออกแต่มักตับบนเลย
ตับนี่ครับ
เล้งกระตับอย่างเดียวเหรอ
ข้างในเดี๋ยวจะได้เคี่ยวบดี พวกคะน้าคะเนื้อนั่นนะ
ถ้าเป็นพี่แข็งเนี่ยก็ซื้อได้อยู่เตะเขาโก้น่ะ เตะเขาโก้ตัวเราน่ะ
ขนาดเจ็บปากอะเนาะเฮ้ย มาถึงเหมาะได้เนาะ
ดึงเพชรดึงขม
จีนมันใหม่
ดึงขมได้ น้ำพริกเชียงใหม่นี่สุดยอดนะครับ
น้ำพริกจากเชียงใหม่เลย เด็ดแตะ
เด็ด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 
ตามบัตรจิ้มครับนะ
โอ้จริงกา
โอ้จริง
ครับ
ยาฆ่าเชื้อ
ยาฆ่าเชื้อ
อ่ะ
โอ้โห
ยกหม้อกันนะสร้างไหน
เด็ดเนาะ
เหมาะขนาดนะซ่านะครับ
ยอดครับผ่าน
เรื่อง
ผ่าน ครับผม
โอ้คลิปนี้เขาก็ได้นำเสนอ ส้าจิ้นควายครับเอ็นดูแฟนคลับที่อยู่
เอาบอลมา
ต่างจังหวัดเนาะ ต่างที่มันบ่ค่อยมีขายนะครับต่างประเทศ องค์ลงควายนอนเข้าอุ่นๆนี่นะครับเหมาะขนาด
เอ๊ะเข้าอ่ะ
นี่กี่ห้องปากไว้
วันนี้ขอบคุณทีมงานทุกคนนะครับเนอะที่สรรสร้างเมนูส้าจิ้น ของกินคนเมืองบ้านเฮา ให้แฟนคลับได้ดูนะครับขอบคุณแฟนคลับที่เข้ามาติดตาม ห่างหายกันไป1 วันปิกมาแล้วนะครับเดี๋ยวเต็มรูปแบบแล้วช่วงนี้ติดงาน
ฝนตกนะ
<laughs> ฝนตกตัวนะครับติดงานตัวนะครับ
ผักก็ มันก็มีหลายอย่างนะครับเนาะ
เนาะ
เขือพวง <laughs> ผักข้าวตองครับ
ครับ
ภาษาไทยว่าผักแหมหัวเนอร์
เขาต้องเหมือนกัน
ข้าวตอง
<laughs> อันนี้ใบบักแคนครับ
ครับ
ใบบักแคน
แคน
อันนี้โกตังเก้าครับ
กดตั้งเก้า
โกตังเก้า
บางคนมาห้องจีฝรั่งนะคะเออไปเขาจีลาว
เหมือนชีลาว
จีแล้ว
นี่ก็
ไม่ใช่คนละอย่าง
คล้ายๆกันว่ะตาว่ะแต่
ไม่ยังเลย
มันคล้ายๆกัน
มันใจว่ะ แต่กินมันเหมือนกันนะ
อ๋อ ไม่น่ะ
อันนี้มันจะอมหวาน
จีลาวนี่เห็นยัง แต่
จะอมหวาน
โอ้ครับสุดยอดครับกิน
พอทราบหางกระลอก
จีแล้วก็คือผักชีกะผักชีบ้านเฮาเนาะ
ข องดิบไปตุย ของดิบตุยแล้วเรากินผัก
เนี่ย เป็นเนี่ยเป็นน้องเนี่ย
อันนี้
แก้ไปตุยนะครับฆ่าเชื้อไปตุย
เตี้ยแต่มันอันนี้มันเป็นเก้านั่นเป็นต้นกับ
อันนี้
ขอบคุณแฟนคลับที่เข้ามาติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์
เขาปักป้อมไหม กับผักชีบ้านเฮาคนละอย่าง
กดติดตามกับช่องชีวิตคนบ้านนอก
อันนี้มัน
กับช่องชีวิตคนนอก
ต้นใหญ่
FC ด้วยนะครับ วันนี้ ชีวิตคนบ้านนอกกับทีมงาน
เมียนาย
<laughs> เจอกันคลิปหน้าครับ ไอ้บุญที่ผมนายก็เหมือนล่ะ
นายแต่โอ้
นั่นเลยเลย
วางนี่เป็นปลาเลี้ยงนายมาได้อันตรายว่ะ
ล่ะ โอเคครับสวัสดีครับ